สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเมมเลยเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
โอเค ตอนนี้นะฮะเรากำลัง เราเห็นมันมีโฆษณามานะครับ ตัวอย่างภาพยนตร์โอ้ my god รักจังวะผิดจังหวะ เราจะมา reaction กันนะครับผม
ชอบจูเน่กับสกาย
อู้มาดูกันเลย อาจจะเสียงถ้ามีเสียงอะไรแทรกซ้อนหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผม
เพื่อนงง
วู้วู้มาเบิ่งน้ำกันปะ เริ่มเลย โอ้ยเลียวแบบเลียวมากเราเลียวมาก
เออ แต่ฉันชอบจูเน่กับสกายมาก
เริ่ม
กายมึงชอบจูนเหรอ
เอาชื่อจริงได้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มึงไม่รู้เหรอคนเขาพูดถึงจูนว่าไงบ้าง ว่า
เฮ้ย
กูบอกว่า
น่า
ไม่ได้ยิน
จูน
รักอ่ะ
เสียงอะ
แรก
เพิ่มเสียงสินะ
ชีพ เขา
สุดแล้ว
แค่ friendly ปะวะผู้หญิงอย่างงี้แม่งน่ากลัวนะเว้ยเฮียเราไม่มีทางรู้หรอก
คุยอะไรกันนะ
คริปโตเคอเรนซี
สกายน่ารักมากสกายน่ารัก
หล่อมาก
เนียนเลยเพื่อน
จริงๆกายก็เป็นคนตลกเหมือนกันเนี่ย
อุ้ย
อ่า
เขินเขินก็
ไอ้นี่มันร้าย ใช่ไหมเพื่อน อืม
หล่อมาก
อุ้ยหล่อมาก
มีคนเคยบอกว่าคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่
อ้าวอ๋อ
ก็เหมือนกับที่ผมคิดว่าจูนคือคนที่ใช่แต่
จูนโอ้ยก็จูนก็เหมือนจูเน่สกายก็สกายเออว่ะ
จูเน่ เออ ใช่ไหม
โคตรจะไม่ใช่เลย
เอาทะเลาะกัน
แล้วการที่พระเจ้าปล่อยให้คนที่ใช่ไปรักกับคนที่ไม่ใช่มันใช่เหรอวะ
นี่มา
เป็นที่อะไรวะ
เขินอ่ะเขินอะไรก่อน
คืออะไรก่อน
เชี่ย
โอ้ยหล่อมาก
เอ๊ะกูวะ
น่ารักมากอุ้ย
หล่อมาก
หล่อมาก
โอ้ยสกายก็หล่อ
สกาย
โอ้ยแม่อุ้ยจูเน่น่ารัก นี่มันเคมีเข้ากันอ่ะเดี๋ยว
กูว่าพระเจ้าเกลียด
ล่มสลายไง
เออว่ะ
อุ้ยคอสตูมสวย
ภาพก็สวย
ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ไงวะ
ของเราก็มา
น่ารักมาก
มันมาขนาดนี้แล้ว มันต้องเป็น
ทำไม
รถแดงนี้พี่
กูแล้วแหละ
ทำน้ำท่วมได้เหมือนจัง
เออ
ถ่ายเพิ่งถ่ายวะเนี่ย
อุ้ย
ผมชื่อพีทนะ
พี่ภาษาหล่อ
ฮัลโหลจูน จูนอาบน้ำอยู่ครับ อ๋อเนี่ยจูนมาพอดีเลย ฮัลโหลจูน
หล่อจังวะ
นี่ยังเป็นเราอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยจริงๆมันมีวิธีเช็คนะว่าแบบอีกฝ่ายคิดยังไงสมมติเวลาข้ามถนนน่ะแรกๆคนเราก็จะเนียนๆจับชายเสื้อใช่ปะพอเริ่มสนิทปุ๊บก็จับไหล่
เฮ้ยเคมีเข้ากันนะ ตกใจ
แขน
ตกใจ
ต่อมาก็จับมือ
เราว่าเอาจุดนี้ดีกว่าเขาเรียกกันว่าจุด
เขินเขินไม่ไหว
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
หล่อจังวะสวยจูเน่สวยมาก
เฮ้ยจูน
อุ้ย
เหรอฟันหักเหรอ ทันเดอร์ฉันจะไปดู
หมวยก็ชวนฉันไปดูเหมือนกัน
เข้ายังเนี่ย
ยัง สิ้นเดือนนี้
ฉันจะดูฉันชอบมาก
เราตั้งใจว่านี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เรา
ชอบตั้งแต่เห็นโปสเตอร์อะ
จะมาเจอกาย
สะพานเขียว
สะพานเขียว
กูรับมั่นเขาแล้ว
อ้าว
โอ้ยน้องร้องไห้ โอ้ my god รักจังวะผิดจังหวะ 27 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
เราต้องจบไม่สมอง
ว้าว เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้สนุกเปล่าไปดูกันเปล่า ไปดูไหมในโรง
ดูค่ะดู
ว้าวดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเลียวมากบอกแล้วเลียวมาก
เร็วจริงเร็วจริง